ไขปัญหาที่ต้นเหตุไปเลยคะไปล้างพลังงานด้านลบในจิตใต้สำนึกของเราใหม่เช่นในวันที่เราเสียใจในวันที่เราเศร้าในวันที่เราอ่อนแอเราเก็บสะสมพลังงานด้านลบตัวนั้นเก็บไว้ในจิตใจบางทีอะเรื่องแบบนี้ในวัยเด็กมันผ่านไปนานแล้วการที่แบบไปเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันพ่อแม่ไม่รักกันแต่เรายังเอาเก็บไอ้ความเจ็บไว้มาผูกกับเราซ้ำๆเพราะว่าอะไรคะเราไปเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องเจ็บปวดสมควรแล้วที่เราต้องเจ็บปวด ทีนี้แท้ที่จริงแล้วอะเรื่องราวในอดีตเราต้องผลักมันทิ้งออกที่การจะผลักมันทิ้งออกไม่ใช่การไปแบบ แค่จะไม่จำอย่างเดียวแต่เราต้องไปโปรแกรมจิตใต้สำนึกของตัวเราเพื่อ ที่ตัวเราจะได้ไม่ไปอะไรคะ ไม่ไปสร้างเหตุปัจจัยที่ทำให้ตัวเรากลายเป็นผีบ้าผีร้ายแล้วผลักคนรักของเราออกไปจากชีวิต หรืออย่างเช่นคนที่ในวัยเด็กพ่อแม่แสดงการไม่รักกันบ่อยทะเลาะกันบ่อยแล้วก็เลิกราหย่ากันไปหรือว่าเอาตัวเขาไปให้คนที่เป็นญาติพี่น้องหรือว่าปู่ย่าตายายเลี้ยงผู้หญิงแบบนี้จะเป็นผู้หญิงที่ขาดความรักขาดความนับถือแล้วก็ขาดความมั่นใจ พอเวลาไปคบกับใครจะขี้หึงขี้หวง ชอบควบคุมวางอำนาจตั้งกติกา เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วค่ะในจิตใต้สำนึกอะค่ะ ไม่เชื่อว่าตัวเราจะเป็นคนที่ดีพอที่จะให้คนอื่นรักได้ก็เลยกลายเป็นคนขี้หึงคบกับใครขี้หึงขี้หวงชอบทะเลาะชอบต่อว่า เกรี้ยวกราดระวังอำนาจชอบควบคุมชอบใช้คำสั่ง ก็เลยทำให้เป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในความรักแล้วก็พานทำให้เป็นคนไม่ประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องทั้งที่มันควรจะเป็น ทีนี้พอเราไปล้างอะไรคะพลังงานด้านลบ ในจิตใต้สำนึกเราออกไปเราจะกลายเป็นพลังงานใหม่ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ดึงดูดความรักการงานการเงินโอกาสเข้ามาฉะนั้นครูจึงอยากให้ทุกคนที่เวลาวันนี้เรามีปัญหาเรื่อง แฟนทิ้งแฟนหมดรักแฟนไม่นอกใจแฟนกำลังจะไปมีคนใหม่ แฟนบอกว่าเขาไม่สามารถไปต่อกับเราได้เนี่ยคุณต้องไปเรียนแก้จิตใต้สำนึกตัวคุณสำหรับคนที่ไม่พร้อมเรียนสั่งจิตแฟนเก่าปรับตัวเลอค่าจะสมัครเรียนเฉพาะ21 day ระเบิดพลังงานตัวเองเป็นสมองนางฟ้าใน21วัน เพื่อทำให้ตัวเราไปดึงดูดโอกาสดีๆชีวิตดีๆการเงินดีๆความรักพลังงานดีๆเข้ามาหาเราอะ คลาสเนี้ย21 day เนี่ยสมัครนอกไลน์ 7,999 เฉพาะในไลฟ์สดนะครูให้พิเศษที่ 1,999 สำหรับคนที่ต้องการจะแก้ไขในเรื่องของจิตใต้สำนึกของตัวเรา